แบบฝึกหัด 6.10 นะคะ โจทย์ปัญหาการหารนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ ข้อที่ 1 แม่มีไก่ทอด 10 ชิ้นนะคะ ต้องการจัดใส่จานนะคะ จานละ 5 ชิ้นนะคะ แม่จะจัดได้กี่จานนะคะ โจทย์ถามนะคะ แม่จะจัดได้กี่จาน แล้วก็โจทย์บอกแม่มีไก่ทอด 10 ชิ้น ต้องการจัดใส่จาน จานละ 5 ชิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้เท่ากับ 10 ชิ้นนะคะ แม่มีไก่ 10 ชิ้นนะคะ จัดใส่จาน จานละ 5 ชิ้นนะคะ แล้วก็หารด้วย 5 นะคะ จะได้ทั้งหมดกี่จานนะคะ ก็จะได้ 5 2 เป็น 10 นะคะ ได้ 2 จานนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 2 กันนะคะ แม่มีส้ม 16 ผลนะคะ จัดใส่ถุง 4 ถุงนะคะ ถุงละเท่าๆกันนะคะ แม่จะจัดส้มได้ถุงละกี่ผลนะคะ โจทย์ถามนะคะ แม่จะจัดส้มได้ถุงละกี่ผลนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือ แม่มีส้ม 16 ผลนะคะ จัดใส่ถุง 4 ถุงนะคะ ถุงละเท่าๆกันนะคะ ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็น 16 นะคะ หาร 4 นะคะ เท่ากับจำนวนใดนะคะ เพราะฉะนั้นแม่ก็จะจัดส้มได้ถุงละ 4 คูณ 4 เท่ากับ 16 นะคะ ก็จะได้ถุงละ 4 ผลนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 3 กันนะคะ พ่อซื้อปลา 12 ตัวนะคะ แบ่งใช้ทำอาหารวันละ 3 ตัวนะคะ พ่อแบ่งปลาใช้ทำอาหารได้กี่วันนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ 12 นะคะ หาร 3 เท่ากับจำนวนใดนะคะ ก็จะได้พ่อแบ่งปลาใช้ทำอาหารได้ 3 4 12 นะคะ ก็จะเป็น 4 วันนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 4 กันนะคะ ตะวันมีเงิน 48 บาทนะคะ ต้องการซื้อขนมชิ้นละ 6 บาทนะคะ ตะวันจะซื้อขนมได้ทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ 48 นะคะ หาร 6 นะคะ เท่ากับจำนวนใดนะคะ ก็จะได้ 6 8 48 นะคะ ดังนั้นตะวันจะซื้อขนมได้ทั้งหมด 8 ชิ้นนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ 5 กันนะคะ มีนานำเสื้อไปบริจาค 40 ตัวนะคะ จัดใส่ถุงถุงละ 8 ตัว มีนาจัดเสื้อใส่ถุงได้ทั้งหมดกี่ถุงนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ 40 นะคะ หาร 8 เท่ากับจำนวนใดนะคะ เราก็จะได้ 8 5 40 นะคะ ดังนั้นมีนาจัดเสื้อใส่ถุงได้ทั้งหมด 5 ถุงนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 6 นะคะ พ่อต้องการแบ่งเชือก 24 เมตรนะคะ เป็น 4 เส้น เส้นละเท่าๆกันนะคะ พ่อจะได้เชือกยาวเส้นละกี่เมตรนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ 24 นะคะ หาร 4 เท่ากับจำนวนใดนะคะ ซึ่ง 4 6 24 นะคะ ดังนั้นพ่อจะได้เชือกยาวเส้นละ 6 เมตรนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 7 กันนะคะ แม่ค้ามีส้มโอ 49 ผลนะคะ จัดเรียงส้มโอเป็นแถว แถวละ 7 ผลนะคะ แม่ค้าจัดเรียงส้มโอได้กี่แถวนะคะ ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็น 49 นะคะ หาร 7 เท่ากับจำนวนใดนะคะ ซึ่ง 7 7 เป็น 49 นะคะ ดังนั้นแม่ค้าจัดเรียงส้มโอได้ 7 แถวนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 8 กันนะคะ ลุงมีโดนัท 15 ชิ้นนะคะ ต้องการแบ่งโดนัทให้หมอกฟ้าและฝนเป็น 3 คนนะคะ คนละเท่าๆกันนะคะ หมอกฟ้าและฝนจะได้โดนัทคนละกี่ชิ้นนะคะ เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็น 15 นะคะ หาร 3 เท่ากับจำนวนใดนะคะ ซึ่ง 3 5 เป็น 15 นะคะ ดังนั้นหมอกฟ้าและฝนจะได้โดนัทคนละ 5 ชิ้นนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 9 กันนะคะ ในงานปีใหม่พี่เป่าลูกโป่งสีฟ้า สีชมพู สีเขียว และสีเหลืองนะคะ เป็นทั้งหมด 4 สีนะคะ ได้สีละเท่าๆกันนะคะ ถ้าพี่เป่าลูกโป่งได้ทั้งหมด 12 ลูก พี่เป่าลูกโป่งได้สีละกี่ลูกนะคะ เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็น 12 นะคะ หาร 4 เท่ากับจำนวนใดนะคะ ซึ่ง 4 3 เท่ากับ 12 นะคะ ดังนั้นพี่เป่าลูกโป่งได้สีละ 3 ลูกนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 10 นะคะ แม่ซื้อผ้า 30 เมตรนะคะ นำไปตัดเป็นผ้าม่านผืนละ 5 เมตรนะคะ แม่จะได้ผ้าม่านทั้งหมดกี่ผืนนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้เท่ากับ 30 นะคะ หาร 5 นะคะ เท่ากับจำนวนใดนะคะ ซึ่ง 5 6 เท่ากับ 30 นะคะ ดังนั้นแม่จะได้ผ้าม่านทั้งหมด 6 ผืนนะคะ